ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับกีตาร์นะครับวันนี้กีตาร์จะมาสอนวิธีการปลูกฟักทองกับแตงโมนั่นเอง ก็กีตาร์จะมาสอนวิธีปลูกให้ดู อย่างแรกก็หยิบเมล็ดแตงโมผมทำแปลงผักเอาไว้แล้วนะ คือเมล็ดแตเมล็ดฟักทองเนี่ย มันจะไม่ออกตรงแปลงนะครับ ฟักทองเนี่ยมันจะออกตรงที่กีตาร์ยืนอยู่ตรงนี้มันจะออกมาตรงนี้ แถบแถบนี้เนี่ย บล็อกแถบนี้ทั้งบล็อก คำนวณลูกที่ว่ามันจะได้ลูกหนึ่งอะ ต่อเมล็ดอะ อ่ะอย่างนี้ เนี่ยลูกมันจะออกมาตรงนี้ที่ผมเดินอยู่เนี่ย คือมันไม่ได้ออกมาตรงนี้นะตรงที่แปลงอะมันไม่ออกนะ อ่ะก็วิธีมันเหมือนกันกับฟักทองนั่นแหละ อ่ะ อ่ะ ต่อให้เราใส่ไอ้นั้นมันก็ไม่ใหญ่ใช่ป่ะลูกมันอะ แต่เราใส่ผงกระดูกอะ ผงวิเศษอะ เนี่ย มันก็ไม่ใหญ่ใช่ไหม ก็รออะพอเป็นอย่างนี้แล้วเราก็รออะรอมันเป็นลูกอะ มันก็จะเป็นเองแหละ ลูกมันก็จะออกมาตรงที่ผมยืนอยู่อะ บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะสำหรับผมก็ว่า บางผมก็แนะนำคลิปนี้ให้ที่คนที่ไม่รู้นะ นี่ไงก็มันเป็นคล้ายๆกันนะครับแตงโม นี่ก็รอมันใหญ่นะ เราก็รอมันใหญ่ นะใส่ไป มันจะเป็นลูกเองนะครับไม่ใช่เรามันออกจะออกลูกอัตโนมัติ มันจะออกลูกได้ตลอดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่นะ ผมก็ว่ามันน่าจะออกลูกได้ตลอดอะ ก็เท่านี้นะครับ นี่ไง บ๊ายบายนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสามสับตะไคร้ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคนฝันดี ผีหลอกนะครับฝันดี